ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชาการงานอาชีพนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ เรื่องงานช่างนะครับ แผนผังการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับ ก็คือเรื่องของหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ วิธีการซ่อมแซมนะครับ ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ 1. ศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนลงมือปฏิบัติงาน 2. นะครับ เมื่อตรวจพบร่องรอยการชำรุด ควรรีบซ่อมทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้ชำรุดมากขึ้นนะครับ จนมันซ่อมแซมไม่ได้ 3. นะครับ ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามลักษณะการชำรุด โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เหมาะสมนะครับ 4. ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาท เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน 5. นะครับ ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ หลังการซ่อมแซมทุกครั้ง 6. ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับที่ชำรุด มีวิธีการซ่อมแซมที่มันซับซ้อนและมีอันตรายนะครับ ควรบอกผู้ใหญ่ในบ้านให้ซ่อมแซมนะครับ หรือจ้างช่างซ่อมแทนนะครับ วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ ตัวอย่างที่1นะครับเป็นค้อนนะครับ ค้อนเนี่ยก็จะมีลักษณะชำรุดได้แก่ก็คือหัวค้อนหลวมนะครับ วิธีการซ่อมก็คือให้เราตอกลิ่มนะครับ ที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่นนะครับ จึงนำไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการซ่อมค้อนนะครับ ต่อมาก็คือเลื่อยครับ เลื่อยเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่พบนะครับ ก็คือน็อตที่ยึดด้ามเลื่อยเนี่ยหลวมนะครับ ก็ให้เราใช้ประแจหรือไขควงนะครับ ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็จึงนำไปใช้งานนะครับ 3 ก็คือคีมครับ คีมเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยเลยก็คือไม่สามารถง้างออกเพื่อใช้งานได้นะครับ วิธีการซ่อมแซมก็คือเราหยดน้ำมันกันสนิมนะครับ แล้วก็ง้างค่อยๆง้างเข้าง้างออกนะครับ จนมันสามารถขยับใช้งานได้ตามปกตินะครับ กรรไกรตัดกิ่งครับ ก็จะมีปัญหาก็คือน็อตยึดตรงกรรไกรตัดกิ่งหลวมนะครับ วิธีก็ให้เราใช้ประแจขันนะครับ ให้มันพอดีนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ จึงนำไปใช้งานนะครับ อันต่อมานะครับก็คือกรรไกรตัดกระดาษนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดผ้า ปัญหาที่เจอนะครับ ลักษณะการชำรุดที่เจอก็คือหมุดยึดกรรไกรหลวมนะครับ และก็กรรไกรบิ่นนะครับ ถ้าหมุดยึดกรรไกรหลวมนะครับ ให้เราจับกรรไกรนะครับ คว่ำหัวหมุดลงกับพื้นแข็งๆนะครับ เป็นพื้นไม้ก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ค้อนค่อยๆตอกครับ ให้ปลายหมุดเนี่ยแบนนะครับ แต่ไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปนะครับ นักเรียนก็ลองขยับดูนะครับ ว่ามัน มีความแน่นพอดีหรือยังนะครับ ส่วนถ้าเกิดกรรไกรบิ่นนะครับ ให้เราใช้หินลับคมมีดนะครับ ขัดบริเวณที่เป็นรอยบิ่นนะครับ จนกระทั่งเมื่อใช้มือลูบแล้วเนี่ยไม่เกิดรอยสะดุดนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ใช้ในการทำแบบทดสอบนะครับ โค้ดคือ 0403 นะครับ 2.2 ครับ การซ่อมแซมเครื่องมือด้วยการใช้ การติดกาวชนิดต่างๆนะครับ กาวเนี่ยนะครับเป็นวัสดุที่ใช้ยึดติดชิ้นงานนะครับ การเลือกใช้ต้อง พิจารณาจากวัสดุที่จะซ่อมแซมนะครับ เช่นกาวลาเท็กซ์เนี่ยก็จะติดประเภทกระดาษไม้แล้วก็ผ้านะครับ ส่วนกาวยางนะครับ ใช้ติดพวกหนังนะครับ หรือว่ายางนะครับ กาวร้อนนะครับ ก็จะใช้ติดวัสดุประเภทเซรามิกนะครับ กระจกหรือว่าพลาสติกนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือกาวซิลิโคนชนิดแท่งนะครับ หรือปืนยิงกาวนะครับ ก็จะใช้ติดประเภทไม้ พลาสติก หินนะครับ วัสดุธรรมชาติเช่นเปลือกหอยลูกไม้กิ่งไม้นะครับ เอาไปใช้ในการตกแต่งได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการซ่อมนะครับ ถ้าเป็นสมุดนะครับ สมุดก็คือสันปกหรือว่าหนังสือขาดเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็ว่ากาวใสนะครับ สกอตเทปหรือว่าเทปกาวติดสันสมุดนะครับ ติดเข้าไป ให้ปกมันแน่นนะครับ กล่องใส่ของนะครับ หรือว่ากล่องใช้ที่ทำจากไม้นะครับ เราก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ ทาอัดบริเวณที่หลุดออกนะครับ แล้วก็ติดเข้าไปกับบริเวณเดิมนะครับ ถ้าเกิดใช้กาวร้อนซ่อมนะครับ ให้ประกบชิ้นส่วนให้เรียบร้อยแล้วค่อยหยดกาวนะครับ เพราะว่ากาวร้อนเนี่ยแห้งไวมากนะครับ อย่างรองเท้าครับ รองเท้าหนังและกระเป๋าหนังนะครับ ปัญหาที่เจอเลยก็คือพื้นรองเท้าหนังเปิดนะครับ ออกจากตัวรองเท้า แล้วก็ชิ้นส่วนกระเป๋าหนังนะครับ หลุดจากที่ตำแหน่งกาวติดไว้นะครับ วิธีก็คือให้ใช้กาวยางนะครับ ติดที่พื้นรองเท้าเราเนี่ยเข้ากับตัวรองเท้านะครับ ส่วนที่เป็นกระเป๋าหนังเนี่ยเราก็ติดชิ้นส่วนของกระเป๋าที่หลุดนะครับ แปะเข้าไปใหม่ สุดท้ายครับก็เป็นประเภทกรอบรูปนะครับ แจกันหรือว่ากระจกนะครับ ที่ตกแต่งด้วยเปลือกหอยเนี่ย บางครั้งนะครับ วัสดุตกแต่งมันหลุดออกมานะครับ ก็ให้เราใช้กาวซิลิโคนนะครับ หรือว่ากาว ยางแท่งนะครับ กาวซิลิโคนแท่งนะครับ ติดวัสดุที่หลุดออกมาเข้าไปในจุดเดิมนะครับ เราก็รู้วิธีการซ่อมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้กันมาแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าประโยชน์นะครับของการซ่อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับและนักเรียนเราเห็นอะไรพังนะครับ เราก็มาซ่อมนะครับ 2วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ชำรุดสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของมันนะครับ3นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างมาซ่อมนะครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือใหม่นะครับ 4. ใช้งานวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ซ่อมแซมแล้วได้อย่างปลอดภัยนะครับ ของบางชิ้นบางอย่างนะครับ ถ้ามันเสียแล้วเรายังไม่ซ่อมเนี่ยเวลาเรามาใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ 5 นะครับ เป็นการฝึกทักษะในการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ แล้วก็6นะครับเป็นพื้นฐานในการพัฒนาฝีมือของตนเองนะครับ ไปสู่การประกอบอาชีพได้เลยนะครับ 4ครับมาคุยกันเรื่องความปลอดภัยในการซ่อมนะครับ การซ่อมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะครับ ควรคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ หรืออันตรายที่อาจเกิดจากการทำงาน โดยปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. ตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะใช้ในการซ่อมแซมนะครับ ถ้าหมดอายุการใช้งานหรือชำรุดเนี่ยไม่ควรนำมาใช้นะครับ 2. มีความระมัดระวัง และไม่ประมาทขณะใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือในการซ่อมแซมนะครับ 3. เก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบหลังใช้งานนะครับ ไม่วางเกะกะบนพื้น เพราะว่ามันอาจจะสะดุดหกล้มได้นะครับ 4. ถ้าเกิดเราได้รับบาดเจ็บจากการทำงานนะครับ ต้องรีบบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้นะครับ เพื่อจะได้ปฐมพยาบาลให้ทันท่วงทีนะครับ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไปแล้วนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครดูจบแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถเปิดบนซ้ำใหม่ได้อีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ